รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
พิซซ่าเล่นฟุตบอลเก่งมาก และยังเป็นกัปตันทีมของนาสำราญ FC ด้วยรูปร่างและพรสวรรค์ พร้อมด้วยทักษะอันยอดเยี่ยม ทำให้พิซซ่าเป็นที่จับตามอง เบียร์เป็นเด็กตัวเล็กแต่รักในฟุตบอล
Amazing!
เย้ เก่งจังเลย ทำยังไงเราถึงจะชนะเขาได้
เราต้องซ้อมเยอะๆ แกไม่มีทางชนะฉันหรอกไอ้พวกขี้แพ้
Get out my head. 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 Get out my head.
เราจะไม่ซ้อมกันเหรอครับ พวกอย่างนั้นซ้อมยังไงก็ไม่ชนะหรอก เรามาฉลองกันดีกว่า ใจโย
ด้วยความมุ่งมั่น ความรักในฟุตบอล ทำให้เบียร์ และเพื่อนๆ ฝึกซ้อมกันอย่างหนัก
ยังไงก็ไม่ชนะ
ด้วยวินัยในการซ้อม ทำให้พวกเขา พัฒนาทักษะด้านฟุตบอลไปอย่างรวดเร็ว
Get out of my head.
Get
Get out of my head.
Get out of my head. เบียร์แกคิดว่าจะชนะฉันเหรอ
แพ้พวกขี้ยางแกหรอก
ทีมนักประเด็น
ภาพการแข่งขันเหมือนหนังคนละม้วนในปีก่อน
ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้
ไม่ไหวแล้ว
นายแพ้ก็เพราะว่านายยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
บอกแล้ว ให้ซ้อมก็ไม่เชื่อ
ผมไปอยู่แก๊งนู้นดีกว่า
พี่มาแล้ว
เราเลิกกันเถอะ
ทำไม
หนูไม่ชอบคนขี้ยาอย่างพี่ ไปไหนก็ไป
เฮ้ย พี่เลิกยาแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
พี่หนูมีคนใหม่แล้ว หนูขอโทษนะ ถ้าเลิกยาแล้วระวังนะ
เด็กรุ่นใหม่ไม่สนใจยาเสพติด
อนาคตยังมีค่าอย่ายุ่งกับยาเสพติดนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Get out of my head. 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 Get out of my head.